พี่ทำงานไฟป่าแล้วพี่มาได้ไงเนี่ย
พี่มาตั้งนานแล้วพี่มาดูไฟพี่ก็มารอเองที่นี่แหละ
พี่มาดูไฟ
ใช่
เอาแล้วหัวนุ่งหัวหน้าลูกนุ่งลูกน้องพี่ไปไหนหมดล่ะ
เขาไปอยู่อีกที่หนึ่ง
อืมอยู่อีกที่หนึ่งไม่ได้ผมไม่เชื่อ อย่างนี้ผมก็ผมจะรู้ได้ไงอะว่าเป็นพี่จริงอะ
เรามาดูบุหรี่ด้วยกันวะนั่นโหลให้รอกูดา
บ่คุย บ่คุยไม่สิ
กูได้รอหมอ
ไม่มีปัญญาในก็บ่ชีแล้วจุ
ไม่อะน้องหลงบอกว่าได้ยินเสียงคนเดินนี่แหละผมมันขึ้นนั่งปุ๊บก็เจอโผล่ปั๊บดีนะไม่ซุ่มทำร้ายเราอะ เดินเอาไฟแช็กป่ะพี่ผมเฟี้ยงให้
ไม่เอาแล้ว
อ่ะ ผิดละ
ทำไมไม่เอาพี่ทำไมพี่ต้องทำเสียงดุใส่ผมด้วย เรารู้จักกันมาต้องนาน
ไม่อยากได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
จะกลับแล้ว
กลับไปไหน มาคุยกันก่อนดิ เฮ้ย มุดไปใต้ห้าง
อุ้ยก็อืมอืม
เฮ้ย นั่นไง ว่าแล้ว
เอ็น
ต่อหน้าต่อตา